มา ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม กลับมาอีกครั้งฮะกับซีรีส์ที่ทำให้ทุกคนรู้จักผมนะนั่นก็คือวิถีสายฟาร์มนั่นเองนะสืบเนื่องมาจากที่ผม live stream บ่อยๆเนี่ยแล้วก็เจอคำถามยอดฮิตอาจารย์ครับฟาร์มที่ไหนถึงจะได้ gem ฟาร์มที่ไหนถึงจะรวยนะ ผมเองก็แนะนำไปว่าลอง back to basic ดูสิ ฟาร์มดันเล็กๆดูนะก็หลายคนก็บอกว่าไม่ค่อยจะเชื่อผม <laughs> เดี๋ยวผมก็จะไล่ฟาร์มดันเล็กๆให้ดูนะว่ามันเฮ้ยมันได้อยู่นะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเป็นบางดันนั่นแหละครับผมเริ่มที่ดันแรกก่อนเลยนะนั่นก็คือดัน map part นั่นเองนะตอนนี้เนี่ยผมก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็เข้ามาดูของแล้วแหละ ว่ามาได้อะไรมาบ้างเนาะ ผมเองก็ทดลองฟาร์มอยู่ที่200รอบเนาะแล้วก็จะมาหักลบต้นทุนดูฮะว่าเฮ้ยเราฟาร์มไอ้ดันเล็กๆเนี่ยมันพอจะมันจะมีโอกาสที่เราจะเติบโตหรือเปล่านะข้อดีอย่างหนึ่งฮะสำหรับตัวผมในที่กลับมาฟาร์มเนี่ยมันก็คือผมก็กลับมาหาพวกเศษเหลืองนะเพื่อเอาไว้ยัดสมุดนั่นเองนะแล้วก็แวะกลับมาทำ achievement พวก auto achievement พวกดันพันรอบนั่นเองนะเก็บให้มันครบนั่นเองครับผม ในดันแบบ part เนี่ยก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะนะของก็ไม่จำเป็นต้องแบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะตัวคงทหารก็ไม่จำเป็นต้องเปิดนะแปลงตีอย่างเดียวตัวละครผมเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ50วิถึง1นาทีนะต่อรอบนะถ้ามานั่งคำนวณรอบละนาทีเนี่ยชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเราจะลงได้60รอบนะก็2ชั่วโมงเท่าไหร่120เนาะ3ชั่วโมง180ก็คือมันใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะถึงจะครบ200รอบที่ผมทำบัตรมานั่นเองนะ ตอนนี้ผมก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่คือรอบในวันนี้ที่ผมลงนั่นก็คือ204รอบครับผม อันดับแรกนะเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะมาดูของนะว่าผมได้อะไรมาบ้างเนี่ยเรามาดูต้นทุนในการลงก่อนเนาะเดี๋ยวจะคำนวณแบบละเอียดละเอียดเลยนะเราจะได้หักลบต้นทุนแล้วก็รายได้ที่เราลงว่าเราได้อะไรมาเท่าไหร่เนาะคือการลงดันนี้เนี่ยผมใช้วิธีการ craft เอาครับผม ของ craft เจ้าตัวดัน map part เนี่ยใช้เจ้าตัว Illusion Call College นะเจ้าตัวนี้ก็1กองเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 2,400 เนาะก็ตกชิ้นหนึ่งตกชิ้นละ18 gem เนาะแต่ผมก็จะคูณแบบสุทธิเลยนะผมตีไป200รอบนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องคิดเลขเข้ามาก่อนเนาะวัตถุดิบเนี่ย ตกอยู่ที่18นะคูณไป200นะเท่ากับต้นทุน gem อยู่ที่ประมาณ 3,600 นะ เดี๋ยวเราไปดูที่ craft ด้วยเนาะการ craft map part เนี่ยมันใช้แค่ lorestone แค่เม็ดเดียวนะ เม็ดเดียวก็คือตกเม็ดละ 100,000 ALZ นะเพราะว่าเราเวลาเราซื้อเนี่ยเราซื้อทีละกองครับผม เวลาเราซื้อ 1M เนี่ยมันจะได้มามันจะ craft ได้ 10 ใบนั่นเองนะ ถ้าผมจะ craft 200 รอบเนี่ย ผมก็ต้องใช้ประมาณ 20M นะ20M แล้วคราวนี้ 20M เนี่ยมาคำนวณเป็น gem เนาะว่าเราใช้เท่าไหร่นะ ตอนนี้เนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 7,500 นะ น่าจะนี่ฮะ ก็คือ 20M อยู่ที่ประมาณ 750 gem นะ เมื่อกี้เนี่ย พอเรามาบวกกับค่าวัตถุดิบเนาะ 3,600 นะ ก็บวกไป 750 นะ นี่คือต้นทุนนะ ต้นทุนของดันนี้นะ 4,350 ครับผม โอเคมา คราวนี้เราก็มาดูว่า 200 รอบเนี่ยผมได้อะไรมาบ้างเนาะ จริงๆผมก็เข้ามาดูแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ได้เรียงไม่ได้อะไรนะ เดี๋ยวค่อยไล่ดูทีละหน้าเนาะ หน้านี้ก็เป็นขยะของผมเองนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกใบโลนะที่ผมอยากได้ฮะนี่พวกใบอย่างนี้ครับผม อวัยสมุนนั่นเองนะ นี่ฮะ นี่คือของทั้งหมดที่ผมได้มานะ แต่มันก็มีไฮไลท์เหมือนกัน ไฮไลท์สำหรับดัน map part เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 อย่างนะนั่นก็คือมีเจาะ low เจาะ medium blue แล้วก็บอร์ดนะ บอร์ด zero บอร์ด silver นั่นเองครับผม แล้วผมก็ได้มาเหมือนกันนะ นี่ครับผม 200 รอบได้บอร์ด zero black มา 2 อันครับผม ก็ถือว่าโคตรโชคดีเลยนะ ปกติเนี่ยก็จะได้ยากอยู่ประมาณหนึ่งฮะ นี่คือของแทบจะเต็มหมดเลยนะ 200 รอบมาไล่เรียงทีละอันเดี๋ยวผมจะเรียงเนาะฟึบเข้าให้ ดูสวยๆ นี่คือของทั้งหมดที่ผมได้มานะเดี๋ยวผมจะขายทุกอย่างเลยนะลองตีราคาทุกอย่างเลยเนาะเอาที่เริ่มที่เพชรก่อนเนาะเพชรม่วงอยู่ที่4 gem ครับผม แล้วก็ เพชรเขียวเนี่ยอยู่ที่8 gem นะ เดี๋ยวเอาไปลงเพื่อให้มันเห็นภาพเนาะ มาเพชรม่วงเมื่อกี้ได้มา141 gem ครับผม ต่อไปก็เพชรเขียว เพชรเขียวนี่8 gem ได้มา6 6 2 3เอา บวก6 2 3นะบวกเข้าไป พวกนี้ก็มีราคาประมาณหนึ่งนะพวกไอ้พวกหูบวก1ฮะหูกาดได้มา44ฮะ หูแวม40หูฟอส10บวกให้หมดเลยนะผมจะบวกให้หมดเลยครับผมหูฟอสอันนี้ก็15เนาะ แล้วก็หินไฮไลท์หินเนี่ยก็จะมีส้มเนาะส้มตอนนี้เท่าไหร่วะหินส้ม6ฮะหินโลก็6เหมือนกันนะ340อันนี้ผมบวกแบบมันหักภาษีไปเลยนะ แล้วก็หินโลก็6เหมือนกันเนาะ480นะ ผ้าคลุมอยู่ที่185ฮะเข็มขัด3เส้นฮะได้มา96อันนี้อีก2เส้นเอ้ยอันนี้ถูกว่ะ อันนี้ถูกไปนะไม่ขายดีกว่าเนาะ คือ หมดแล้วนะทุกคนนะ ถ้าไม่ได้บอทเนี่ยผมว่าแทบจะเจ๊งเลยนะเนี่ย ตอนนี้ราคาบอท zero เท่าไหร่วะ บอท zero ตกอันละ 4,900 ครับผมได้มา2อันเนาะ ก็เป็นบวก 8 9 6 8 เท่ากับ ได้มาทั้งหมดแบบหักภาษีเรียบร้อยแล้วนะ อยู่ที่ 10,942 นะแล้วก็ลบเมื่อกี้ 4350 หรือเปล่าวะ ประมาณนี้มั้ง จำ <laughs> ไม่ได้นะได้กำไรมา 6,000 เจมฮะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงนะ แต่ก็ถ้ามันจะได้กำไรนะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้บอท zero หรือเปล่านะ เปอร์เซ็นต์ drop บอทเนี่ยถ้าเราลงรัวๆเนี่ยมันก็จะ drop เยอะอยู่นะข้อดีของดัน Map Pass ก็คือมันเป็นดันที่ drop ของจากตัวมอนครับผม drop ของจากตัวมอน มันใช้ drop rate นะมันไม่ได้ใช้ drop block rate นั่นเองนะ ก็เริ่มที่ดัน Map Pass ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปดันไหนก็รอติดตามได้เลยฮะกับวิถีสายฟาร์มนะ Back to basic ครับผมลองดูได้ครับผมแต่ก็ข้อเสียของมันก็คือมันไอ้ดันพวกนี้น่ะมันไม่มีของกิจกรรมนะแต่ว่า ถ้ามันไม่ได้บอทเอาจริงๆก็คือน่าจะเจ๊งเหมือนกันนะเจ๊งยับแน่นอนนะมันต้องลงหลายๆรอบนะลงแบบรอบจัดๆประมาณ200รอบขึ้นนั่นเองแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือถ้าเราสามารถปล่อยได้ทีละ200ฮะ แนะนำให้ craft บัตรดันแบบนี้เนี่ยทีละ200แล้วเคลียร์ดันเคลียร์ขยะในคลังตัวเองให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะให้เหลือประมาณสัก2หน้าประมาณนี้ครับผมขยะของเรานะ แล้วก็ใช้บัตร200ใบเนี่ย auto ไปก่อนแล้วก็ถ้ามันหมดเนี่ยเราก็เก็บพวกของเก่าไปก่อนฮะ เก็บของเก่าเข้าไปก่อนแล้วก็ค่อย craft ถ้าจะเอามากกว่า200รอบก็ craft ใหม่แล้วก็ auto ใหม่นะแล้วก็ทำการเซตพวกย่อยเนี่ยคือถ้าดันเล็กๆเนี่ยผมแทบจะย่อยให้หมดเลยนะเหลือไว้แต่พวกหูเล็กๆน้อยๆเนี่ยเพราะว่าหูพวกนี้เนี่ยพวกประดับเนี่ยส่วนใหญ่พวกประดับที่ผมไม่ได้ติ๊กแบบนี้เนี่ยถ้าติ๊กไปปุ๊บมันย่อยหมดเลยนะ ที่ไม่ติ๊กเพราะว่าผมจะเอาไปยัดสมุดนั่นเองนะ แต่ถ้าใครยัดหมดแล้วหรือว่าไม่อยากจะเก็บไว้ฮะก็คือเข้ามาติ๊กให้มันหมดเลยนะติ๊กพวกนี้ให้มันหมดเนี่ยติ๊กเข็มขัดอย่างเงี้ยติ๊กให้มันหมดได้เลยครับผม มันจะย่อยให้คุณหมดเลยนะขอบคุณทุกคนฮะที่เข้ามารับชมนะก็ถือว่ามาเริ่มที่ดันนี้ก่อนเนาะรอดูคลิปหน้าแล้วกันนะว่าผมจะไป auto ที่ดันไหนฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ